ครับสวัสดีครับที่นี่ Banna Garage นะครับวันนี้มีÖhlins มาให้ซ่อมนะครับช่วงนี้งานก็ แน่นๆนิดนึงนะฮะใครที่เอามาให้ซ่อมก็ใจเย็นๆรอแป๊บนะ เดี๋ยวทำให้นะครับอันนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็นโช้คของ X-Max นะฮะอันนี้ทำเสร็จแล้วนะครับรอส่งมอบ อันนี้เป็นโช้ค3จุดนะครับของ XJR นะครับเป็นสเปคที่แบบพิเศษสุดๆนะฮะโช้ค Öhlins เบรก Brembo นะฮะ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับตัวนี้ก็เป็นโช้คที่ปรับได้3จุดนะฮะสร้างชื่อนะครับให้กับ Öhlins นะครับพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็นโช้คที่ full option นะฮะติดมาในรถแบบ Class Production นะครับในยุคที่ Yamaha เข้าไปซื้อหุ้นของ Öhlins นะครับทำให้สามารถที่จะเอามาติดตั้งในรถ Yamaha XJR ได้นะครับ วันนี้ก็อายุอานามก็ยาวนานนะก็ถือโอกาสซ่อมบำรุงนะครับ เปลี่ยนซีลนะครับเปลี่ยนซีลล้างทำความสะอาดนะครับเซ็ตน้ำมันใหม่นะครับ นี่ก็ แกนก็ เท่าที่ตรวจสอบดูก็ใสนะสวยใสไม่มีปัญหานะครับ ถ้าแกนเป็นตามดนะครับ ก็จะไม่ซ่อมไม่แนะนำให้ซ่อมนะครับเราจะไม่แบบยุให้ลูกค้าเสียเงินนะครับโดยไม่จำเป็นไม่ใช่แบบว่าเอาตังค์ไว้ก่อนแล้วก็ไปโบยให้ลูกค้าทีหลังนะมันไม่ควรทำนะครับ ชื่อเสียงสร้างยากนะกว่าจะมีวันนี้นะครับ ทำงานด้วยความ ซื่อสัตย์นะฮะมีจรรยาบรรณของผมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเคยซ่อมมาแล้วนะครับ ก็ ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับ ซ่อมซีลด้วย ทิชชู่นะครับ ทิชชู่มาอุดไว้นะฮะไม่ให้น้ำมันมันรั่วซึม เนี่ยก็ เป็น เครื่องบ่งชี้นะครับราคาคู่คุณภาพนะคุณซ่อมหลักร้อยคุณก็จะได้ของประมาณนี้แหละแล้วมันหายไหมล่ะ นะครับมันก็ไม่หายนะสุดท้ายคุณก็ต้องมาเสียเงิน ทำอะไรที่มันได้มาตรฐานอยู่ดีนะครับเหมือนของที่มันรั่วแล้วอยู่คุณเอากาวไปทาหรือว่าเอาทิชชู่มาอุดแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ ก็เลือกเอานะครับเอาคุณภาพหรือคุณเอาถูกตังค์คุณเอาถูกตังค์คุณก็จ่ายหลายรอบหน่อยนะครับสุดท้ายมันก็ไม่หายคุณก็ต้องมาเสียเงินแบบนี้อยู่ดีนะครับ ก็ เลือกกันนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันใหม่นะครับ ใสๆนะครับ มองเห็นด้านล่างเลยนะฮะค่าความเหนือตามมาตรฐานนะครับ เปลี่ยนขนาดนี้นี่รับประกันครับ นุ่มแน่นอนครับ ชุดวาล์วนะที่เราประกอบ เรียบร้อยหลังจากทำความสะอาดนะครับ โฟลว์น้ำมันก็จะดีเหมือนใหม่นะครับ ทำการไข torque นะครับ โดยประแจ torque ตามค่ามาตรฐานนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นโช้ค3จุดที่เรา service เรียบร้อยแล้วนะครับ คิวต่อไปก็โช้คเวสป้านะฮะ801 802 อันนี้ไม่รั่วนะฮะ service แบบ เลเวล1นะเป็นถ่ายน้ำมันตามวงรอบนะครับ ทุกๆ 20,000 โลหรือ 2 ปี นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวเราประกอบสปริงนะครับ ประกอบสปริงแล้วก็ พร้อมส่งมอบนะครับ สนใจ service ก็ส่งมานะครับ ถอดส่งมานะครับ ไม่รับถอดนะครับ ไม่มีพื้นที่นะครับ ไม่มีพื้นที่ไม่มี ตอนนี้ห้องมันจอดมันก็2คันมันก็เต็มแล้วนะ <laughs> สนใจ service ก็ส่งมา service Ohlins ให้กลับมาเป็น Ohlins อีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช้เศษทิชชู่มาอุดนะครับ น่าเกลียดมากเลยนะครับ ทำด้วยเครื่องมือนะครับของ Ohlins แล้วก็ น้ำมัน Ohlins นะครับ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นคลิปนำเสนอผลงานนะครับ ไม่ได้รับสอนทำนะครับ ไม่ได้เก่งขนาดที่จะมาเป็นอาจารย์สอนใครได้นะครับ นำเสนอผลงานเพื่อประชาสัมพันธ์ร้านนะครับ ไม่ต้องถาม อะไรใดๆนะครับ ถามเฉพาะแค่ว่า มีคิวว่างไหม ส่งที่ไหนนะครับ ไปครับ เดี๋ยวลงมือทำเวสป้าต่อเลยครับ จะได้เสร็จๆนะครับ ผมไม่ชอบดองงานนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ ซ่อมโช้ค Ohlins 3จุดนะครับ ให้กลับมานุ่มนวลอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ